ส่วนพื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมสูงนะคะก็คือกรุงเทพด้านฝั่งตะวันตกอย่างที่เขตทวีวัฒนา
ครับ
ซึ่งวันนี้คุณดารินคล่องอัคระกับรองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตย์ไปประเมินถึงสถานการณ์น้ำที่นั่นนะคะรวมไปถึงไปดูที่จังหวัดนนทบุรีและนครปฐมด้วยค่ะ
ขณะนี้ที่ฉันยืนอยู่บริเวณรอยต่อของจังหวัดนนทบุรีและกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ ก็คือถนนบรมราชชนนีทางด้านของจังหวัดนนทบุรีที่ยังมีน้ำท่วมสูงอยู่ค่ะ ขณะนี้ระดับน้ำที่นี่ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ซึ่งสาเหตุที่บริเวณนี้ยังมีน้ำท่วมอยู่ ก็เนื่องจากว่าคลองมหาสวัสดิ์ที่อยู่ทางด้านหน้านี้นะคะ ยังมีน้ำท่วมและเอ่อล้นตลิ่งมาจึงทำให้ถนนเส้นนี้ยังไม่สามารถที่จะแห้งลงได้ในเวลานี้นะคะ วันนี้ดิฉันและรองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตย์นั้นได้วางแผนไว้ว่าจะเดินทางไปตามถนนสายนี้ละค่ะ มุ่งหน้าไปสู่ที่ศาลายาและพุทธมณฑลนะคะ เพื่อที่จะไปสำรวจเส้นทางน้ำในบริเวณนั้นว่าจะทำอย่างไรจึงจะสามารถระบายน้ำให้พื้นที่บริเวณของจังหวัดนครปฐมมีสถานการณ์น้ำที่ดีขึ้นได้ค่ะ อาจารย์คะตอนนี้เราอยู่ที่คลองมหาสวัสดิ์เนี่ยค่ะ
ครับ
ล่องเรือมาก็จะเห็นว่าฝั่งกรุงเทพจะมีคันกั้นน้ำอยู่ ส่วนฝั่งนนทบุรีไม่มีคัน
ครับ
เพราะน้ำเข้าท่วมเต็มพื้นที่เลยนะคะ อาจารย์
ครับครับ
สถานการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปอะคะ
อ๋อก็อันนี้มันอยู่เราเราอยู่ท้ายประตูน้ำฉิมพลีนะประตูน้ำฉิมพลีคืออยู่เหนือตรงนู้นก็คือเขาก็สูบน้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สูบน้ำลงมานี่ไอ้ทางท้ายน้ำนี่ก็จะไปลงคลองบางกอกน้อย
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นยิ่งยิ่งท้ายๆนี่ก็จะยิ่งเออเมื่อกี้เราดูตรงนู้นน้ำไหลเร็วมามาใกล้ๆเจ้าพระยาก็น้ำไหลช้าลง
อืม ค่ะ
นะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือก็น้ำก็ต้องเออขึ้นท้ายๆเนี่ยสูงขึ้น
ค่ะ
นะตอนนี้เอ่อส่วนส่วนเหนือของคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยก็คือแถวนนทบุรีก็แน่นอนก็ได้รับผลกระทบหนักอยู่แล้วเพราะว่าน้ำมันระบายไม่ได้
ค่ะ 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 สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเท่าที่เห็นณขณะนี้เรียกได้ว่าสถานการณ์นั้นเริ่มดีขึ้นนะคะเพราะว่าน้ำลดลงประมาณ สามสิบเซนติเมตรแล้วค่ะแต่ว่าชาวบ้านที่นี่ก็ยังมีน้ำท่วมสูงนะคะประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรทีเดียวค่ะดังนั้นการใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านต่างๆขณะนี้ก็ยังทำได้ยากนะคะมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่เริ่มกลับเข้ามาอยู่ที่บ้านของตัวเองเนื่องจากว่าเป็นห่วงทรัพย์สินและก็บ้านเรือนนะคะแต่การกู้บ้านแต่ละหลังณขณะนี้ก็คงเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ถ้าบอกก็แสนสาหัส
อืม
ไม่สามารถ คือต้องใช้เรือ สถานเดียวแล้วไอ้ไอ้สะพานพานก็มาไม่ถึง
อืม
ต้องเรือเท่านั้น
อืม
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
อืม แล้วเราอยู่ที่บ้านไม่ได้อพยพไปไหนล่ะคะ
ผมอพยพและเข้ามาดูเป็นครั้งคราวแต่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่คือน้อง
อืม อืม แล้วอยู่ยังไงกันคะตอนนี้
ก็ใช้ชีวิตชั้นบนอย่างเดียวชั้นเนี่ย
อืม
ใช้บันไดพาดอยู่ชั้นบนกันอย่างเดียว
อืม
ก็ จริงๆก็คือที่เขามีการเรียกร้องเรื่อง เรื่องชาวชุมชนริมคลองมหาสวัสดิ์เนี่ย
อืม
หกกิโลเนี่ยคือส่วนของส่วนของบ้านผมที่ได้รับความเดือดร้อน
อืม อืม
ปริมาณน้ำ ลด ช้ามากๆการใช้ชีวิตณปัจจุบันเนี่ยในเนี้ยแทบ
อืม
แทบจะไม่เหลือคน
อืม
ซึ่งแต่ละคนก็ทำงานในกรุงเทพมันเป็นมันเห็นความแตกต่างชัดเจนตรงที่ว่า
อืม
คลองมหาสวัสดิ์กั้นระหว่างกรุงเทพกับจังหวัดนนท์
อืม
พอข้ามคลองไปปุ๊บมันคนละอารมณ์
อืม
แห้งของเราพอข้ามคลองมาปุ๊บคือน้ำ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงประตูระบายน้ำฉิมพลีคลองมหาสวัสดิ์แล้วนะคะ อาจารย์คะดูเรื่องของการระบายน้ำในคลองมหาสวัสดิ์ณขณะนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือตคือตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยก็คือน้ำมันก็ล้น สันนะสันทางเดินประตูน้ำทั้งสองฝั่ง
ค่ะ ค่ะ
นะก็นั่นหมายความว่าอะไรหมายว่าประตู ปิด ก็ไม่มีความหมายอะไร
อืม
นะก็คือต้องก็ต้องประตูความจริงเขาก็เปิดไว้นะแล้วก็แต่มันล้นสันสองข้าง
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นการช่วยคนนนทบุรีให้ระดับน้ำลดลงได้บ้างก็มีทางเดียวเหรอคะอาจารย์
อืมมีทางมีทางหนึ่งอีกทางหนึ่งก็ประตูประตูที่ คลองต่างๆที่พ่องเข้าไปในในเขตทวีวัฒนาหรือตลิ่งชันเนี่ยก็คงต้องไปตรวจสอบว่าสามารถจะเปิดได้ไหมเพื่อระบายลงไปเพราะทางนี้ก็ลงลงเจ้าพระยาได้เหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมทางนี้ลงไปก็ลงไปบางกอกใหญ่ นะลงไปได้เหมือนกันเนี่ยนี่ถ้าลงทางเดียวอย่างนี้มันก็จะช้า
อืม ตอนนี้เรามาถึงประตูน้ำทวีวัฒนานะคะ ซึ่งได้มีการเรียกร้องจากชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะ ว่าอยากจะให้มีการเปิดประตูนี้ขึ้นเป็นหนึ่งเมตร โดยขณะนี้นะคะ ประตูนี้เปิดอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ซึ่งเราก็เห็นสภาพน้ำบริเวณนี้นะคะ น้ำสูงมากแล้วก็เข้าท่วมในชุมชนบริเวณนี้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งทางด้านพุทธมณฑลและทางเขตทวีวัฒนาด้วย
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าเปิดขึ้นไปเป็นหนึ่งเมตรจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
คือตอนเนี้ย สิ่งที่เราเห็นก็คือระดับน้ำต่างกันประมาณเจ็ดสิบเซนนะเจ็ดสิบเซนตอนนี้
ค่ะ
ก็อาจจะมองนะมองในแง่ว่าถ้าไม่มาดูพื้นที่จริงเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเออพอเปิดปั๊บมันก็จะ ไปสะดวกอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เราไปดูแล้วทางท้ายน้ำเนี่ยน้ำก็ไหลช้ามากมันไม่ไป
ค่ะ
นะคือเปิดมาก็เท่ากับว่าถ้าเปิดทันปั๊บเนี่ยน้ำก็จะท่วมหมดแถวนี้
อืม
ในระดับเดียวกันนี่ แต่เพราะน้ำมันไม่ไปไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางแก้ปัญหาที่ถูกนะควรจะไปดูว่าทำไมน้ำไม่ไป
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็ที่เราไปดูหลายๆจุดที่มีการเเหมือนกับบล็อกทางน้ำนะหลายๆจุดนะตรงนั้นน่ะควรจะใช้เครื่องสูบน้ำสูบถอยไป
อืม ค่ะ อืม
นะสูบลดระดับในคลองเนี่ยนะก่อนคุณเปิดตัวเนี้ยคุณสูบลดระดับก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็เปิดอย่างเงี้ยมันจะไปสะดวก
อืม ที่นี่คือเทศบาลตำบลศาลายานะคะ ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ผิดไปจากครั้งที่แล้วที่ดิฉันมามากทีเดียวนะคะ น้ำท่วมเต็มพื้นที่ทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสภาพน้ำท่วมที่นี่
ก็ระดับน้ำลงมาประมาณ สามสี่สิบ เซนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลดลงเห็นทางรถไฟแล้วครับ
ค่ะ อืม
นะครับ
น้ำยังท่วมสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่คะณขณะนี้
ตรงถ้าริมคลองนี่ก็น่าอยู่ประมาณเมตรห้าสิบอยู่
อืม
ริมคลองมหาสวัสดิ์อยู่นะครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น
แล้วตามถนนแถวนี้ล่ะคะ
ตามถนนนี้ก็ประมาณสักแปดสิบเซนได้ครับ
อืมตอนนี้คิดว่าจะทำยังไงถึงจะกู้สถานการณ์ในบริเวณนี้ให้ดีขึ้นได้มั้งคะ
ครับ เดี๋ยวนะตอนนี้ผมขออีกสัก ตอนนี้ผมเห็นเขื่อนที่ผมทำไว้นะครับ
อืม
ผมขออีกสักประมาณสักคืบหนึ่งนะ
อืม
น่าจะสักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> น่าจะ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 ไหวอยู่นะครับถ้าอีกสักอาทิตย์หนึ่งถ้าลงมาอีกสักคืบหนึ่ง
อืม อืม
ผมจะกู้ครับ
อาจารย์เสรีเห็นพื้นที่นี้ตอนนี้จะมีทางไหนช่วยตรงนี้ได้บ้างอะคะอาจารย์
ครับ ครับก็คิดว่าคือเรื่องระบายน้ำนะเป็นเป็นเรื่องหลักเพราะว่าเราเราเคยไปดูน้ำที่ไทรน้อยมานะฮะเราก็ประเมินคร่าวๆเนี่ย น้ำยังอยู่ทางบนเนี่ยไหลมาเท่าที่ผมจำตัวเลขได้คือวันละยังยังยี่สิบล้านอยู่นะเข้ามาเนี่ยมันแบ่งเป็นฝั่งขวาของมหาสวัสดิ์เอ่อทวีวัฒนากับฝั่งซ้ายนะทางนี้ก็อยู่ฝั่งพูดง่ายอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งนอกเทพเพราะฉะนั้นก็คลองมหาสวัสดิ์เองเนี่ยตอนเนี้ยน้ำก็ล้นอยู่เพราะฉะนั้นเท่าเท่าที่ดูเนี่ย ไหลไปช้ามากออกท่าจีนก็เมื่อกี้เราไปดูความเร็วแค่ยี่สิบเซนนะต่อวินาทีเพราะฉะนั้นไหลช้าก็เข้าใจว่าอาจจะไม่ไม่ได้สูบนะฮะก็คงจะต้องเป็นเรื่องหลักก็คือทางนี้ก็ต้องลงมหาสวัสดิ์นะอีกส่วนหนึ่งก็ต้องเอ่อคุยกับท่านนายกบอกว่าจะต้องระบายไปสู่ภาษีเจริญด้วยก็ใช้สายสี่เนี่ยออกออกไปลงไปทางนี้ลงไปยังภาษีเจริญด้วยนะก็สองทาง
ขณะนี้นะคะระดับน้ำที่ท่วมอยู่บนถนนเลียบคลองทวีวัฒนาในเวลานี้มีความลึกอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนติเมตรอย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะแต่ว่าประเด็นสำคัญที่น่าสนใจก็คือว่าคลองทวีวัฒนาที่อยู่ทางฝั่งนี้ค่ะมีความลึกของน้ำที่แตกต่างกันกับถนนเส้นนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรทีเดียวนะคะถนนเส้นนี้นั้นรับน้ำมาจากทางด้านของศาลายาค่ะไหลผ่านมาทางนี้และต่อเนื่องไปทางด้านของเขตทวีวัฒนาซึ่งก็มีน้ำท่วมสูงอยู่ในเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะ น้ำทั้งหมดนี้นะคะหวังว่าจะระบายลงไปทางด้านล่างได้และทางเดียวที่จะระบายลงได้นั่นก็คือไปที่คลองภาษีเจริญที่อยู่ล่างลงไปค่ะแต่ถ้าหากว่าคลองเส้นนี้ไม่สามารถระบายน้ำได้ดีนักก็จะทำให้พื้นที่นี้ยังคงมีน้ำเอ่อขังและท่วมอยู่อย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะ ดาริน ข้องอัคระ Thai พีบีเอส รายงาน